สวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมแล้วก็
ครับ เก็ต
น้องเกสนะครับน้องเกสก็จะไปหาคนเล่นเกมนะครับ
เฮ้ย
พี่เจก็จะพาก อ่าเหมือนจะมีโคพิวอยู่ด้วยนะครับทุกคนโคพิวโคพิวอะไรโคพิวเกม
เอาเพื่อ เอ้ยว่าไงพี่โกพิวยิงหนูทำไม
เฮ้ยจะไปไหนกันดีเนี่ย
คุณยายกันนี่
ว้ายหนีก่อนแล้วกันโคพิวมาแล้วนะโคพิว
เฮ้ย
อยู่แล้วโคพิว
พี่โกพิวอย่าวัง
น้องเกสจะไปไหนครับเนี่ย
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
เราจะตุยกันไหมเนี่ยเราไปด้วยกัน
ตุยแน่นอนพ่อ
หนีก่อนแล้วครับเราต้องหนีคุณยายแกนี่
ต้องหนีคุณยายเกนี่ไปหาคุณยายเกนี่
ว้ายอยู่ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ตุยหรอกหนีก่อนเดี๋ยวน้องเกสโอ้ย ไอ้ไอ้โดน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 ทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่เลยตุยตุยตุยแล้วตุยตุยแล้วโคพิว เจตุยแล้ว
ลงล่างกับพี่โกพิวดิ
เราจะมาหาตรงไหน ไม่เป็นไม่อะ
เอาชุดมา พี่โกพิวก็ยังเข้าไม่ได้พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเมื่อกี้เราก็เจอคุณยายแกนี่หายไป แหวอ้ายโยมันทุบกูมากลับมาที่เดิมก่อนเอาชุดไหนดี
จุดนี้
ชุดสไปเดอร์แมนหล่อๆเลยครับเข้มๆเลย สไปเดอร์แมนมีงวงด้วย เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะน้องเจ
พระป๋ามันเข้ามาในนี้เลยอะ
เข้ามาได้ไงโอ้ยมันเข้ามาได้ไงว่าคุณยายแกนี่ อย่างนี้ต้องตาม เราต้อง สิงร่างสไปเดอร์แมนซะแล้วแหละ
เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ยหนูก็ใส่ชุดมันมาด้วย ใส่ชุดนี้ แคทแนป
ตัวอะไรนะน้องเจ
แคทแนป
แอปแนป เจก็บังคับอยู่นะครับทุกคน
เอ้ยว่าไง ไหนพี่กดดู
นะครับเราจะเริ่มทำการหนีคุณยายแกรนนี่แล้วแหวะ
ไปดีกว่า
อยู
ไอ้ข้าปลามันกระโดดโยงๆอยู่เห็นป่ะไอ้คนนั้นอ่ะไอ้ตัวใหญ่ๆ
่ อยู่ไหน หนีดิหนีลงไปแล้วมันจะตุยแล้วครับนี่โคพิวมาแล้วโคพิวมาแล้วตามมาแล้ว
พี่โคพิวมาแล้ว
แหวะอ้าอยู่โคพิวเป็นไงบ้างสบายดีป่ะ
พี่โคพิวอย่าลงไปนะ ไปดีกว่า ไม่อยู่กับมันละ
นะครับ หนีคุณยายแกรนนี่ก่อนครับทุกคนเอาเอาล่วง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 กูตายดิล่วงกูตายดิงานนี้
มันพ่อป่ามันยังไม่สนใจเรา มันอยู่ข้างบนเถอะ
มันอยู่ไหนตัวไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
เอาแล้วขึ้นมาหามาทำไมไล่ลุงเฮ้ยตุยดิตุยงานเนี้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน
มันอยู่ตรงนี้
แล้วเราเราเราเอาอะไรไปต่อสู้กับเขาได้
มันต้องหาดาพ่อนั่นไงมันลุมเพื่อนเราอยู่
เฮ้ยอย่าลุมเพื่อนกูโคพิวมาแล้วโคพิวโคพิวมีปืนมีปืนโคพิวมีปืนเฮ้ยลงมาทำไมลงมาทำไมไอ้ลูกมึงลงมาทำไมโอ้ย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 
พี่ก็พิว
ไอ้เดี๋ยวมันตีหัวกูหัว หัวใหญ่เลย เอากูโอ้ย เรียบร้อยอ่ะหัวลาก
ป๊าป๊ามันต้องหายาม่วงก่อนต้องเอายาม่วงไปก่อนค่ะ
นะ เราต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
ยาม่วง
แล้วเราไม่สู้เขาเลยแล้วเราเนี่ย
เราจะวิ่ง speed ได้ถ้ามียาม่วง
อ๋อเราก็ต้องหาอุปกรณ์
แต่มัน ยังไม่ได้เหรอ
เอาโคพิวกูมา โคพิวมาเล่นด้วยนะครับวันนี้
พี่โฮพิวหยิบน้ำม่วงไปแล้วนี่ไงมันจะวิ่งเร็วเหรอ แต่เราหยิบไม่ได้เพราะว่าคะแนนเราต่ำเกิน
โอเคครับ
เพื่อป๋ามันเราดาบนี้ต่อสู้กับมันได้
อะไรอ่ะ
ดาบสีฟ้าเนี่ย
แบบไหน
แต่แต่เราได้ใช้ใหญ่แค่นั้น
ชุดไหนดีวันนี้
เอ้ยชุดนี้โอเค เอาชุดนี้มั่งกว่าชุดประจุนภัย
ชุดเขียวไม่เอาเขียวไม่เอาอ่ะเอาเป็นเอาเป็นชุดนี้ดีกว่า หน้าครึ่งครึ่งอ่ะไอ้สีดำสีดำ ไม่ชุดอะไรไหนมันเขียวอ่ะ
เอาแบ็คสู
เอาแบ็คโซ
ไอ้มันกิ้งตัวนี้
ตัวไหนดู
อ๋ออันนี้มาไนท์มันกิ้ง
เอาไหมอ่ะ เอาเปล่า
เอาตัวนี้ไปอยู่แล้วเพราะมันเป็นชุดประจนภัย
ไปจ้ะด้วยเลยจ้ะผมไอ้บ๊อบเท่มากเลยทำไมผมไอ้บ๊อบงั้นนะ อันนี้มันผมตรงพี่เจเลยนี่หว่าของเจนว้ายกูมาทำไมเนี่ยตัวนี้กูกลัวเลยหน้าตามันวักกี้วักกี้หาย ไอ้โคพิวก็โคพิวอยู่นี่โคพิว
เฮ้ยว่าไงพี่โกผิว
พี่โคพิวเอาน้องเจนเล้งเล้งอย่าล่วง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 กูล่วงแล้วกูล่วงเฮ้ยมึงไปไหนวะเนี่ยอือหือรีบขึ้นให้ไวเลยน้องเจนรีบขึ้นให้ไวเลยเดี๋ยวตุย
ไปดูกันฮะ
ขึ้นให้ไวขึ้นให้ไว จะไปไหน ไปไหนจ๊ะ
ลงไปหาไม่ดีจ่ามันจะยิงจ่ามันจะยิงจ่ามันจะยิงจ่าจ้า จ่ามัน
อย่าไปยั่วมันทำไม <laughs> เดี๋ยวมันก็งับตูดตาย มายังมายัง
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่อยู่ข้างล่างเหรอ
เห็นไหมเนี่ยมันอยู่ใต้บันไดเนี่ยเนี่ยอันนี้มันโผล่หัวมันตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไหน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  เอ่ออ้าว เห็นหัวแล้ววะ
เห็นหัวมันแล้วดิ
ไหนลองลงไปดิตัวนี้วะ ลงไปเต้นจ้าดิ้งจ้าให้มันดูหน่อยไอ้มันขึ้นมาขึ้นมาไอ้ไม่ได้แดกกูแล้ว จะลงไปทำไมได้ดู ขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
มัน
อย่ามาจ้าดิ้งจ้ามาจ้าดิ้งไม่ได้แดกกูหรอกเออเออเอออย่าลงมาดิเดี๋ยวกูตุย
อะเฮือมันก็ปีนอันนี้ไม่สังเกตอยู่แล้วนะเยี่ยผมคือมึงแค่นี้แหละไม่ได้เถอะ
เออเออเออ เฮ้ยกูวิ่งกับพื้นมันก็สวย เรียบร้อยกูเรียบร้อย รอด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 อยู่รอดอยู่อย่าตามมานะเว้ย
มันตามเพื่อนเรามาเนี่ย
วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยมันกูเห็นมันแบบแบบว่า น้องเจนขึ้นไปวนกันดิ
ลำแบบ
ไอ้กูรอดปาฏิหาริย์ อุ้ยกางเกงกูติดไปน้องเจน กอดใหญ่กูหน่อยกูกอดใหญ่หน่อยกูกอดใหญ่กูหน่อยใหญ่กูอยู่ไหน
พ่อพายมันจะไม่มาพ่อมันยังไม่มาพ่ออยู่นั่นนั่นเนี่ย
ทำอะไรเพื่อนเราวะ
มันจะตีเพื่อนแล้ววะดิมันมีใยเหมือนเราเลยอะ
โคพิวอยู่ไหนเนี่ยโคพิว
พี่โอพิวกำลังจะตุยแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยมันเล่เราลูกมันเล่เราลูกมันเล่เราลูกเราเล่มันลังลี่
ตัวปลา
มันเล่เราลูก เฮ้ยเอาปีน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 
มันอยู่ไหนวะนะ บริจาคไม่สนคิดเลยงาเปียกผมคือตรงที่แล้วให้ตายเถอะเปียกผมคือตรงที่
มึงวิ่งแล้วมึงโดนมันแน่นอนส่งซิก ลงมาทำไมเลย
มงคลเปิดประตูให้เปียงหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียงหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียง
อุ้ยมันมาแล้ว พวกโอ้โหนั่งกันเต็มเลยตอนนี้
ให้ผมทิ้งเลยนะปืนแยกผมคือผมทิ้งแล้วไม่ให้ตายเถอะ
อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยเจอแล้วทุกคนอุ้ยมีอะไรเยอะมากมาย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงลงมาทำไมกูเสี่ยวทุกทีเลยเวลามึงโดดลงมาเนี่ย ไอ้ไวไอ้ไวไอ้ไว
เฮ้ย เมื่อโดดไปหามันนะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยมันนั่งอย่างนั้นเนี่ย
จะเอ๋ตัวเองจ๋าไม่ใช่จ้าไปเต้นรวมมันดีกว่า เฮ้ยมันมาพ่อป๋ามันตามเรามา
ไหนอะว้ายกูนั่นโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันงับตูดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเห็นไว้นะเราแอบอยู่ใช่ไหม
นี่ไง อืม
มันใช่ชุดชุดนี้มันชุดเรือไอชุดล่องหนใช่ไหมน้องเจ๊
มาล่องหนเองเลยพ่อมันจะไม่เห็นเราเลย
เหรอ อืม
ถ้าไปไว้เนี่ยนี่ห้องล่องหนแล้ว
อืม
นี่นี่ล่องหนแล้วนะ <laughs> ถ้าไปอยู่นั่น
ไหนอยู่ไหน
นี่นี่ไง นี่นั่นไง
เอา ไม่ได้แดกกูหรอก นอนแดกไปสิมึงเออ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 เหมือนมันเล่ว่ะมันเล่ มึงอย่าเล่กูนะเว้ย กูหยอกเล่น
ขึ้นไปดีกว่า
ขึ้นมาแอบอยู่แอบหัวแอบแอบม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 อบลองมอบดูดิ
อันไงเพื่อน
เฮ้ยเราไปเจออะไรมาบ้างวะเนี่ย เราได้อะไรบ้างอะเจ๊
นี่มันมีแต่ชุดไหนพ่อ
อืมแล้วเราใส่ได้ไหม
มันอยู่ข้างล่างนี่เนี่ย
อุ้ยมึงจะลงมาดิ
มันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยพ่อ
โอ้ยมึงเอากางเกงจุกอะ
ให้ไงมันอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นเลย
เดินเล่นแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้กิน อุ้ยลงไปหลอกไอ้โอ้ยลงไปมึงตุยกู
เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันดึงใยทัดเราดึงเราได้ด้วย มันมีใยเหมือนเราด้วย มันจะชอบมันจะชักใยแล้วจะดึงเรามาได้เลยชักเรา
เฮ้ยมันดึงเราได้ด้วยเหรอ
มันดึงเราได้ด้วย
เอ้า อย่างนี้ก็ไม่แฟร์ดิวะ ไม่แต่เราต้องหาไกลก่อนตัดใจแม่ง
ไปดีกว่า
อุ้ยมึงไปไหนวะมึงอย่าล่วงนะเว้ยเฮ้ยมันเล่เราอยู่นะมันเล่เราอยู่เฮ้ยติดติดติดเอ้า
ไอ้แอมสไปเดอร์แมน ลงคน
อุ้ยเกือบล่วงขาเนี่ยน้องเจษ
ลงไปดีกว่า มันจะเห็นหรือเปล่าตัวนั้นน่ะ
ถ้าเราล่องหนเราต้องมี
เฮ้ยจ้า
ตาเอตัวเองเต็มเต็มเลยกูวิ่งให้ไวเลยสี่คูณร้อย ขึ้นมาแล้ว ล่วงล่วงมาเลยตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกันช่วยกูด้วยกูจะไปได้วะเนี่ยโอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วอย่าตามกูมานะเว้ย
ไอ้แอมสไปเดอร์แมน
ใจหมดกาวหมดหรือเปล่าวะเนี่ยมันเกาะไม่ค่อยติดเลยวะข้างหลังเนี่ยติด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 เอ้า ตายแล้ว
ไอแอมสไปเดอร์แมน
ไปไหนวะเนี่ย
ขึ้นพ่อมันไต่ตรงนี้ขึ้นได้
อืมไต่ขึ้นแล้วใช่ไหม
เอ้ยเฮ้ยไอ้แอมสไปเดอร์แมน
อ๋อ
สไปเดอร์แมนไอแอมสไปเดอร์แมน
ไปไหนวะเนี่ย
จ้ามันจะยิงจ้ามันจะยิงจ้ามันจะยิงจ้า มันจะเห็นแล้วป่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยลองเต้นวิ่งไปหามันดิเต้นให้มันดู
จ้ามันจะยิงจ้ามันจะยิงจ้า
ลงให้เร็วนะเอ้าเอ้าติดติดจะไปไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้ว
มึงล่วงมาเนี่ยกูเสียวทุกทีเลยว่า
นั่น ไงหมามันอยู่นั่นแต่ตัวสีม่วงมันตุยไปแล้วพอโดนเพื่อนเราจัดการ แต่อาการสไปเดอร์แมน
ก็มาดิครับก็มาดิครับเก่งจริงก็งับตูดกูเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ มันมาแล้วเว้ย
แต่ป่ามันอยู่ตรงหน้าบันไดเลยอ่ะ
อืมก็ไปเงียบหน่อยสิครับเอามาดิครับไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับคุณจะวิ่งตีคนน้อยเลยครับ วิ่งไม่ไวหรอกใหญ่ไว เฮ้ยอย่าล่วงนะเว้ยกลัวหยอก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 ไม่เอาเว้ยไม่เอาเกาะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยนั่นไงพ่อมันกระโดดอยู่นั่นน่ะนั่นไงตัวนั้นน่ะ
บ้าเลย ไม่ได้แดกกูหรอกกูอยู่
เอาไปแล้วเดี๋ยวมันชักใยเรา
เลย นะ
แล้วเดี๋ยวมันจะหวานเดี๋ยวมันจะดึงเราลงไปข้างล่าง
อืม มีชักเออเดี๋ยวชักใยแม่งเลย
เอาล่ะดูนี่หนูยืนอยู่ท่านี้
ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยติดติดติด มีกิ่งไม้ มีอากิ่งไม้เอามาทำเป็นระเบียงบ้านไอ้เฮ้ยกูเห็นหัวมึงแล้ว
มันมา
ล้วงไปเฮ้ยมึงอย่าดึงขากูนะเว้ยไม่ได้เดี๋ยวแม่งอยู่สองตัวกูตุยแน่เลยไงเนี่ย แยกร่างกูแน่ละพวกมึงเนี่ย กูเห็นมึงแล้วแหละ กูไม่ลงไปหรอก
อยู่นั่นพ่ออยู่นั่นอยู่นั่นเลย
ไม่ได้แดกกูแล้ว ว่าอย่าลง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 เจ็บไปลง ดึงขากูเดินไปลากเข้าไปใต้บ้านเดี๋ยวมันตุยเดี๋ยวมันตุย
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไม่ได้แดก
มันชักใยเพื่อไปเห็นที่สีม่วงปะ
อืมจะเล่นว่าวจุฬาอยู่สนามหลวงไอ้ช่างมันเถอะ
มันทำมันชักใย
เป็นไงแล้วว่าวมึงอะ สนุกไหมล่ะเล่นว่าวกันอยู่สองตัวเนี่ยสนามหลวงชักกันใหญ่เลยชักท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 ัก
เดี๋ยวหนูไปหามันเอง
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไอ้สไปเดอร์แมน
อย่าไปยุ่งกับมันเลยให้มันชักกันไปเถอะ
ไปไอ้แอมสไปเดอร์แมน
ล่วงล่วงล่วงยายกูหมดช่วยกูด้วยยายกู
มันมาแล้ว เรื่องกลางอากาศได้หน่อย
โดนตืบโอ้กูตุยเลยบ้านเดียวเองอ้ายไม่ยอม
ตอนนี้จะช่วยไปจนภัยที่เท่กว่านี้
อ่า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนขอบคุณครับ อ่าอยู่กับผมกับน้องเจษนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย